บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศยามเย็นของบ้านสวนนะคะ อุ๊ย อะไรแวบๆ ลุงขวัญอะไรคะแวบๆ
เขาเอาโดรนมาฉีดยาฆ่าแมลงอะสิไม่ก็ฉีดปุ๋ยมั้ง
อุ๊ยตราย
อาจจะฉีดปุ๋ยก็ได้
โดรนบินอยู่เหนือ ไร่มันสำปะหลัง ห่างจากบ้านเราไปประมาณ 300 เมตรเนาะ ใช่ไหมลุงขวัญได้เนาะ
ประมาณ 200 เมตรนี่แหละ
200 เมตรค่ะ เขาบินโดรนกัน ตอนนี้เวลาเย็นย่ำแล้ว กี่โมงคะลุงขวัญตอนนี้
ตอนนี้
น่าจะ6 โมงเนาะ โพเพ
6:56 ทุ่ม
โอ้โห เกือบทุ่มแล้วค่ะ
ทุ่ม
แต่ยังสว่างอยู่
โอ้ ตะวันยังสว่างอยู่เลย
เขาบินโดรนอยู่ไกลๆนู่น นี่ถ้า
โดรนลำใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ลำใหญ่มากค่ะ ความกว้าง
คง
เส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะเป็นเมตรอะค่ะ
เพราะโดรนสำหรับฉีดพ่นปุ๋ยแมลงจะลำใหญ่
โดรนที่ใช้ทางการเกษตรเขาจะลำใหญ่ไม่บินสูงบินต่ำๆถ้าเกิดใกล้กว่านี้ไม่กล้ายืนนะคะ ต้องหลบค่ะ กลัว แต่ไม่ได้กลิ่นนะลุงขวัญเนาะ ลมก็มาทางนี้อยู่แต่ไม่ได้กลิ่น แสดงว่ามันมาไม่ถึงเรา
ไม่ได้กลิ่นนี่อันตรายนะ ถ้ามันไม่มีกลิ่นเนี่ยเราก็ไม่รู้ตัวก็สูดเข้าไป ลมแต่ลมแรงคงกระจายอยู่หรอก
ชมวิวดีกว่า ชมวิวดีกว่า
ลมแรง
นู่นนะคะ ภูเขาสวยๆ หลังบ้านป้าส้ม ฟืดวันนี้รถไถมาให้รถไถทำถนนเรียบๆ360 องศาเลยค่ะลุงขวัญ ไป เดินชมวิวกัน ไปเซเว่น วิวต้นตาลนั้นก็สวยนะคะมุมนี้เดินห่างจากบ้านมาอีกสัก100 เมตร ก็จะใกล้ถนนเข้ามาอีกหน่อยค่ะ บ้านเราอยู่ห่างถนนใหญ่ก็ 200 เมตร แต่ก็ได้ยินเสียงรถชัดเจน ลุงขวัญบอกว่าอุ่นใจเมื่อมีเซเว่นมาเดินด้วยค่ะ เซเว่นเขาก็น่ารัก
เซเว่นจะเป็น ผู้ที่ไวเรื่องสัตว์มีพิษงูหรือสิ่งแปลกปลอมนี่เซเว่นจะไวมาก
เซเว่นเป็นสมาชิกของบ้านเรานะคะ ลุงขวัญเป็นพ่อของเซเว่น พ่ออุปถัมภ์ของเซเว่นค่ะ ถ้าพ่อมาเมื่อไหร่เซเว่นจะมาอยู่บ้านนี้ตลอดตลอด
แล้วก็เซเว่นก็จะอิ่ม
พ่อทำกิจกรรมอะไรหนูก็ไปด้วย เป็นผู้พิทักษ์ค่ะ พ่อไม่อยู่หนูก็เป็นลูกยาย แต่ถ้าพ่อมาหนูก็เป็นลูกพ่อ
เซเว่นรอก่อนมา ใจเย็นใจเย็น
เซเว่นเป็นผู้นำทางนี่มาถึงหน้าบ้านเราแล้ว มีบ้านเราอยู่หลังเดียวที่มีไฟสว่างเรืองรองลุงขวัญ
ครับ
นู่นนะคะ
นี่ ค้างคาวบินมาจากต้นตรงไหน
เย็นๆอย่างนี้ก็จะมีทั้งนกทั้งค้างคาว
สวนเรานี่มีครบหมดเลย
และงูค่ะ
อืม
<laughs> แต่งูมีเซเว่นอยู่หายห่วงค่ะ เราก็จะเดินแต่บนถนนเนาะ เราไม่ได้ไปเดินบน หญ้าบนป่า เราไม่ได้ลุยหญ้าค่ะ
มีเซเว่นก็อุ่นใจไม่ต้องห่วง
นี่ค่ะ ไฟถนนลุงขวัญติดเองกับมือ นู่นอีกเสาไฟมีอยู่ทุกเสาไฟค่ะ ไฟโซลาร์เซลล์ของลุงขวัญค่ะ ในบ้านด้วย
อันนี้ก็อุโมงค์
นี่ทางเข้าบ้านเป็นอุโมงค์ของลุงขวัญ
ทะลุมิติของลุงขวัญ
อุโมงค์ไผ่ของลุงขวัญค่ะ ไผ่ขึ้นจน เสาไฟลุงขวัญไม่ติดไฟแล้วค่ะเนี่ยค่ะ
ไม่โดนแดดแล้ว
มันไม่มีแดดค่ะ เขาก็จะไม่มีไฟ ก็ไม่เป็นไรเนาะ โอเค ขอตัวเข้าบ้านนะคะ บ๊ายบายค่ะลุงขวัญ
บ๊ายบายครับ
นี่ก็ไฟโซลาร์เซลล์ของลุงขวัญค่ะ
ปิดไฟก่อนงั้นลงหัวลงหน้า
โซลาร์เซลล์เป็นระบบเซ็นเซอร์นะคะ ถ้าเดินเข้ามาใกล้เขาก็สว่างขึ้น ถ้าไม่มีคนไม่มีการเคลื่อนไหวเขาก็จะ เบาลงเพื่อเป็นการประหยัดไฟ ปกติสว่างจ้าต้นนี้ มะตูมแขก บังและพรุ่งนี้ ให้ลุงขวัญมาจัดการค่ะ ตัดลงให้พ้นรัศมีของไฟจะได้สว่างทั่วบริเวณนี้นะคะ เดินเข้าบ้านมา ทะลุหลังบ้านก็จะได้วิวนี้ค่ะ พาเพื่อนๆมาชมวิวก่อนเนาะ ลากันจริงๆแล้วนะคะ บ๊ายบาย